ยัง ว้าย มาสวย เดี๋ยว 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 ใส่ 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 อุ้ย พี่น้อง เป็นขาวๆเลย
โอ้ย อยู่ในหลืบ
เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ทันได้เห็น
เห็นบ่
อุ้ย พี่น้อง เบิ่งพู้น ดุดเข้าไปบ่ทันได้เด้อค่ะ
สิถ่ายได้บ่ล่ะ
เสียวขี้เคียพื้นที่ก่อน หมู่บักอย่างใหญ่ พู้น พู้น กับพู้นว่ะ
ทั้งพู้นนำ พู้น พู้น โซนพู้น
อุ้ย สุดยอด สุดยอด เอา หมานๆ ค่ะพี่น้อง
ครับ เห็ดดง ขาเด้อบัดนี้ เป็นจังไดครับพี่น้อง
โอ้ย
เห็ดปวกขาวคักๆเลย
เหยียบ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สาวกรรณิกาพาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าเนาะค่ะ มาหาเห็ด หาเห็ดปวกค่ะพี่น้อง เลาะบ้านเนาะ
แม่น ตี 5 แล้วครับ
เลาะบ้านก็ออกคือกัน อันนี้มาตี 5 แล้วค่ะ ไป เข้ามาเลยก็
หมานเลยครับ นี่ มา ครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย เอาดอกนี้
นี่ นี่ อันนี้ ปล่อยไหลไปพุ่น
ดอกงามอยู่พี่น้องเนาะ
แม่น
แต่ดินคนละดิน จะแกงมาจังหน่อย แต่ละป่าบ่คือกันเนาะค่ะ
ตัวนี้ดิน บ่แม่นดินทราย
ดินล้วน
พี่ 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 โอ้ บ่ใหญ่ครับ
เขาว่ามันออกใหญ่ๆได้บ้านเฮา
แม่น
จุ่ม ถ้าเบิ่งสิใหญ่ส่ำใดหมู่นี่
ไหน อู้ เกือบเหยียบ
เดี๋ยวก็เห็นอยู่ ตัวนี้เหลือแต่ขา
เนี่ย บ่
หากไม้ ดอกงามตัว หากแต่ว่า
ใหญ่ แต่ว่ามีน้อย สูงปานเห็ดเบื่อ
วาง 10 ดอกนะพี่น้อง เนาะ หมู่นี่ 10 กว่าดอกค่ะ
มันๆครับ
เห็ดกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง เบิ่งตัว เพราะว่าออกใหญ่ไป ใหญ่ไกลเนาะ ถ้าเบิ่งสิไปหอดไสแหน่ ดินกำลังแตก แต่ดินเปียกดีอยู่เลยเนาะ
สูงดีอยู่
สองเลยนั่นสิ
นะ เออ สอง
เห็ดกำลังโผล่ เห็ด
มื้ออื่นนี่ออกใหม่เลย ครับ กลางค่ำกลางคืนระวังเลยเด้อ คุณครับ
ใหญ่นะ
ตัวบักใหญ่ เป็นกอหางกันอยู่ ตัวบักยาวเลยครับ ดอก บ่เสียเห็ดดินทรายเลยครับนี่
แต่พวกนี้ ออกก็ออกอยู่อันนี้เนาะ
ได้อยู่
เฮ้ย นี่ โอ้ย งาม
อ๋อ นี่ครับ
เอ้ย เป็นแปลกเลยพี่น้อง
ใกล้ไปแล้วเด้อนี่
ตรงนางสวงเนาะ
เห็ดขาสั้นครับ เห็ดดงนี่
ก็บ่ถือว่าสั้นได้เลย
บางหม่องก็สั้นแฮงไฟ
ง่ายหักใหม่
น่ะ
ก็ติดดินเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าดอกแข็งดีค่ะ แข็งหนา
ระวังแห้งเลยดอกติดดิน
แนมงาก แนมงาก แนมยาก ขามันบ่อันสูง
ข้างในดอกนี่
เดี๋ยวพี่ก่อน
ไหน ประมาณนี้ ไว้เด้อ
ดอกกันใหญ่ๆ งามๆ เนาะ โอ้ หมู่ใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง
หักใหญ่ๆ บ่ตอมปานใดครับ
บ่จุ่ม
แม่น
แต่ว่าดอกใหญ่ดอกงามเด้อบัดนี้ แข็ง โอ้ยขาเนาะงามอยู่นี่ บ่จักนกจักคน
นก
อุ้ยหมูใหญ่ค่ะพี่น้องเนาะ หมูนก
นก สอง
สองคน
นะ
นี่ดิ
สองกระตุกจุ
ดอกใหญ่ขาใหญ่สมบูรณ์ สมบูรณ์อยู่
ในใบใหม่น้ำเด้อ จุ่มหนึ่งทั้งไหน
หน่วยใด
เห็นบ่
โอ้ยสองเขาจูมเดียว
จุ่มเดียว
มันเตะกี่ดินเราจะสูงจูม หมูใหญ่แห้งค่ะพี่น้องหมูนี่
โอ้ เมียน
หักบ่ค่อยได้ทายเนาะ
เมียนดอกได้กี่ไหลกับพ่อค่อยเลย
บอกได้เลย ดอกกี่ลายบ่ทาย ของแท้มาแล้วพี่น้อง เสริมเขามาจุ่มใหญ่เพิ่นเลย
โอ้แมงวัน
มาจังได๋นี่
โอ้บ่แม่นเพิง
พึ่งสิ
เออ มันเหยียบได้ในตีน
มันนี่มุ้ยหน่อย
เว้ย
มันหยังล่ะ
มันมากอบปาก
น่ะ ไปปอกมาง่ายเด้อ มันเห็นไฟมันมาเลยเนาะ โอ้ดอกแข็งดีคักอะ
เดือ
แข็งงามเนาะ จะเปิงนี่หูเลย แข็งหนาของกินแรงมาก
แม่น
บ่มีคนหูบ่มีคนเห็น
มีคนเขาพร้อม
<laughs> เขาไหนหมดเนาะ
แม่น
ข้างนอกผัดป้าไว้
อู้ตัวนี้ขา เหลือแต่ขาเห็นบ่
ของกินเห็น บ่เอาดอกขาสั่น
จุ่มจังซี่กำลังงาม
ลุที่ลิเดี๋ยวยานเหยียบ โอ้ย งามแฮงเลยอะ
จุ่มจังซี่นี่เอ้ย มักคักพี่น้อง
โอ้ย ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ โอ้ย
อุ้ย
ข่อยเอามือมา นั่น ทะ เดี๋ยวบ่เห็น
ทะค่อย
<laughs> หาดอกคนเดียวนะ กระดอกกระเจี๊ยบ เห็ดกำลังขึ้น โอ้ เหลือเพิ่นค่ะพี่น้อง มาบ่ทัน
ไปก็เอาแต่หัวเลี้ยง เอามื้อเช้านี่บ่ยัง อู้ ทางในก็มีครับ
เดี๋ยวสิเข้าไปเอา
เข้าไปถ่ายบ่ได้ครับ หก อ่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง
โอ้ นมสาวดิเฮ้ย ขายาวงาม
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
หัก หัก อู้ย ขา งามๆครับ
ยัง ว้าย มาสวย เดี๋ยว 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 ใส่ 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 อุ้ย พี่น้อง เป็นขาวๆเลย
โอ้ย อยู่ในหลืบ
เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ทันได้เห็น
เห็นบ่
โอ้ย พี่น้อง เบิ่งพูน ดุดเข้าไปบ่ทันได้เด้อค่ะ
สิถ่ายได้บ่ล่ะ
เสียวขี้เคียพื้นที่ก่อน หมู่บักอย่างไง
พูน พูน
กะพุ่นว่ะ
ทั้งพุ่นนำ
โอ้ย พุ่น พุ่น โซนพุ่น สุดยอด สุดยอด เอา หมานหมานค่ะพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ไฟเจ้ามันแดง นี่ ไฟข่อยจังมันขาว หมูงามคือเก่าค่ะพี่น้อง ใหญ่คือเก่า เอาไอ้
สองหมู่ครับ หมู่นี้ก็คือสิเต็มเลยครับ
หมู่แรก หมู่แรกเกือบเต็มตา หมู่สองเต็มแถบัดนี้ หล่นไป
โอ้ยทางไหนได้สิเข้าไปได้
ต้องได้ <laughs> เรื่อยๆค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้าแล้วค่ะแจ้งแล้ว
เอ้า เขาได้ซ้ำเขาได้เด้อพี่น้องพอหมู่ใหญ่อยู่เขาบ่ได้บัด
โอ้อยู่ในผง
นั่งทาอยู่บ่องเดียวเลยเด้อบัด
ของ
เอออุ้ยยุง เห็นบ่พี่น้องเขาไปถ่ายก็บ่ได้ สิบ้านหมดแล้วครับหมู่นี่เนาะ
จุ่มก็มี
เพราะว่า เขาไปทางอื่นอยู่
เขาก็หาเฮาอยู่แต่ว่าเขาก็ยังแข็งอยู่กำลังบานกำลัง
เมียน ไส นี่ครับเห็ดของเฮาเกือบเต็มตาเลยเด้อพี่น้อง
เห็ดดอก
เอา
หมูใหญ่แห้งพี่น้อง
เมียน
ไป
มาหมุนออกมามาทางพี่ แจ้งแล้วเด้อครับ
เต็มเห็ด
โอ้ยหลายโพดเห็ดนี่มองนี่แต่ใหญ่มาเมืองดอก
โอ้ย
<laughs> มาเขาทั้งพี่ มาเขาทั้งพี่โอ้ย เมียน โอ้ยเมืองยะ เมืองพี่น้องดอกเห็ด ดอกใหญ่แห้งครับพุ่น พุ่น มาทางพี่ก่อน
หมู่บ้านเขาคือบ่แม่น โอ้หมู่บ้านเขาไปเอา
โอ้
เฮ็ดงาม
เมียน นี่
อันนี้ก็เฮ็ดงามคือกันล่ะ
เมียน เอาไปเฮือนได้ก็ว่างามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ดอกใหญ่
นี่เลยแซ่บ
ๆเดี๋ยว
พี่เฟสมันสิแจงบ่
บ่มืด
โอ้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 
ลมเลย
เอาสิล่ม
ไปย่างเข้ามาในตี้เนาะ
เดี๋ยวมันฆ่าใหม่ กระเพาะตอนจุ่มเนาะก็สิจุ่มใหญ่เนาะ
อันนี้จุ่มมีให้เห็นอยู่
นะ
พูน ดอก อู้ ใหญ่แฮงครับ มึงจุ่มนี่เด้อ ป๊าด นี่
เจ้าคือแตะกล้องบ่ไป
แตะกล้องบ่ไป มาสูนแต่มือเนาะ
แหย่กันเนาะ โอ้ย ไปจุ่มเห็ดปวกขาว
ใหญ่ ใหญ่ โอ้ มึงดอกนะ
เดี๋ยว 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 มันแคบกันนี่
โอ้ยพระเจ้าเดี๋ยวพูดที
เอาได้ก่อน
อันนี้ก่อน เออ พูดดอกหนึ่ง
เดี๋ยวจะคอยเอาดอกนี้ก่อน เอา พักยกก่อนเด้อ จังหน่อยมัน
อยากให้พี่น้องเห็นแหละครับ แหย่กันอยู่นี่ครับ
<laughs>
กล้องก็ไปบ่ได้ แหย่แม่ง ท้องศอกกันอยู่บ่เซาอยู่
พุ่น
พุ่น มึงอันนี้ก็ถือกินไป
ถากกิน
ก็ขึ้นอีก มันต่ำไหมครับ
มันก็ต่ำอยู่
บ่ สีลอยๆ ไหม
สีลอยแหละนี่
เออ นั่นล่ะ สีลอย เขาเอิ้นสีลอย นี่
ไปถ่ายวงกว้างโลด
เอา ออกไปบ่ได้ เหงื่อแตกเลย เก็บเห็ดหมู่นี่ ไหน พูนทางไหน
เออ
นั่นนั่น
เออ เห็นอยู่
อุ้ย นั่น เลี้ยงไปเลยตัวนี้
ก็เลี้ยง บ่ทันเห็นนะ
บ่
โอ้ บอกเลยว่าแต่เห็น
นี่ดอกนึง
มาถั่ว
อื้อ ขา หม่องนี้ก็ขาสั้นขายาว นี่ข้างหลังนี่ โอ้ย ที่ว่าหมดไหม
หมู่บักใหญ่ไป
พี่ อวยในตี้ละ โอ้ย มึง เอา เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง สาวกรรณิกาก็พ้อทางพุ้นบัดนี้ ดึงเอาเลยเด้อครับ โอ้ย ดึงเอาเลย โอ้ย คนก็หลายแล้วพี่น้อง โอ้ย คนก็เริ่มเข้ามาแล้ว สาวกรรณิกาก็เอิ้นแล้วครับ ถ้าคุณ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย เสียงแห้งแล้วครับ อุ้ย เหลือเขา เหลือเขาก็ยังหลายดอกอยู่ครับ
เขาพ้อตอนจุ่มอะ
งัดแล้วเมื่อวานนี้เลย
งัดคนหลายดอก
นี่ นี่ นี่
เดี๋ยว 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 เกาะน้ำ
จุ่มงาม
สะออนดอกเห็ดพี่น้องเนาะ โอ้ งามคัก
เหลือเขาครับ เหลือเขานี่ดอกบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง จ่งไว้แต่ดอกใหญ่
ๆ สงสัยเพิ่นผัก เบิ่ง อุ้ย
ปลาทิดปวกขาว
นี่ นี่ เบิ่งดอกนี้ให้
นี่ คักๆ ดอกนี้อลังการแฮงครับพี่น้อง
เบิ่งติล่ะ อือ เตะเอาดอกมันนั่น เออ นั่นล่ะ
เบิ่งขาเด้อบัดนี้ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง
โอ้ย
เห็ดปวกขาวคักๆ เลยนี่ คันอันนี้เนาะ
<laughs> โอ้ย หมู่นี่งามๆค่ะพี่น้อง
หมู่บ่ใหญ่อีกแล้วครับ
แต่บ่ฮู้ว่าสิยาวไปทางใดแน่เนาะ
ครับ เอา
โอ้ย งามคัก
เลย
ตรงนี้หมู่แล้วเนาะเจ้าเนาะ
จัก ไปพ้อหมู่เน่ามาได้แต่ใบมัน
ไผ นี่
บางหม่องก็ใหญ่ บางหม่องก็หมู่น้อยครับ
โอ้ย ดอกงาม แต่เพิ่นย้ายไกลเนาะ
แม่นพี่
ดอกว่าแม่นเห็ดปวกขาวงามแฮง ไปทางยาง แต่บ่หลายเนาะ
แม่น
หม่องละกำ
สิแม่นเห็ดปวกหยังเนาะพี่น้อง เห็ดปวกหลังดำบ่
ตัดปึดเลย จูมเพิ่นเนาะ
แม่น
งามคัก โอ้ย ตัวจูมกะจูม ตัวบานกะบาน
ต่างกันกับเห็ดปวกน้ำแกงเนาะ หลังสีดำ
กะสายน้ำ มันก็แนวเดียวกันนั่นแหละ
แม่น แนวเดียวกัน แต่ตัวนี้
คนเดียว เหลือแต่ผู้เพิ่นเอิ้นเนาะ ดอกก็งามงามเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าหม่อง
หมู่ใหม่เด้อครับ
เออ มันออกหม่องละน้อยเนาะ
แม่น
เพราะเขาว่าแต่ว่าออกหลายอยู่หากแต่ว่าออกทั่วโคก
ทั่ว
ออกไปเรื่อยๆ มันสิย่างต่ำบ่เท่านั้น
แม่น
คันพ้อเรื่อยๆ หม่องละน้อยส่ำนี้ก็พอย่างอยู่เด้อเนาะ
แม่น
เพราะว่าดอกเพิ่นงามแหม
อยู่ไปไกลอยู่
เพราะว่าป่าใหญ่ค่ะ แต่ว่าเพิ่น
ลอยลอย
เพิ่นหอบไปหลายอยู่ ลอยก็บ่ได้
นะ ดอกเดียวอีกแล้วมึง
หม่องละดอก
ครับ นี่เฮาก็ได้เห็ดออกมาแล้วครับนี่
อุ้ย หมานค่ะ
หมานครับพี่น้อง
มันคือมืดๆ ว่ะอ้าย เจ้าคือบ่ไปนั่ง มันสะท้อนแดดบ่ เบิ่งเห็ดของเฮาพี่น้อง เปลี่ยนทางละ
เปลี่ยนทางไปไส
เปลี่ยนทางเบิ่งใหม่ว่ามันอันนี้บ่นั่นนะ แต่ว่าเห็ดงามงามค่ะพี่น้อง ดอก
หมานครับพี่น้องนี่
อู้ ดอกใหญ่ ดอกส่ำเห็ดปวกขาวเนาะ
แม่น
สุดยอดค่ะ มันหมานเลย ป่าเลาะบ้าน
แม่น
บ้านผือ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะพี่น้อง มันหมานเลยค่ะมื้อนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ค่ะ จบไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง จะได้กะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกาในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย งาม เห็ดงาม
โอ้ย ว่าแต่ว่าคนงาม โอ้ นี่ครับ เห็ดของเฮา
เห็ดงามอีหลีเนาะ หมุนลงง่ายหมุน เบิ่งจุ่มหลังขาเขาเนาะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ไปพี่น้อง
จุ่มใหญ่ๆครับ
มันๆเลยสำหรับมื้อนี้
ไปครับพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ